สวัสดีครับก็มาพบกับผมอีกแล้วนะครับแอดมินอ้วนน้อย วันนี้ครับผมมีภาพยนตร์ดราม่าระทึกขวัญเรื่องหนึ่งจะมาเล่าให้ฟังครับ โดยที่มันจะมีชื่อเรื่องว่า Pyewacket ตัวหนังได้เปิดฉากมาที่ลีอาที่กำลังจะกลับหลังเลิกเรียนแล้ว โดยมีแอรอนอาสาขับรถไปส่งเธอที่บ้าน ตกดึกคืนนั้นลีอาได้มาเคาะประตูห้องของแม่ หลังจากที่แม่ไม่ไปรับเธอที่โรงเรียน แต่ทว่าสิ่งที่ลีอาได้เห็นนั้นก็คือ ภาพที่แม่ของเธอนั้นกำลังนั่งดื่มเบียร์พลางร้องไห้ตามไปด้วยลีอาได้เข้ามาบอกกับแม่ว่าเธอจะขอไปร่วมงานเปิดตัวหนังสือของนักเขียนที่เธอชอบ แม่ของลีอาก็เลยบอกเธอว่าแกอยากจะทำอะไรก็เชิญ โดยที่มันเป็นคำพูดที่ทำลายความรู้สึกของลีอาเป็นอย่างมาก ที่งานเปิดตัวหนังสือลีอาได้พบกับโรเวนโดฟผู้แต่งหนังสือเรื่องคุณไสยมนต์ดำลีอาได้พูดชมว่าหนังสือเล่มนี้นั้น เขียนออกมาได้อย่างดีมากๆ แต่เธอแนะนำโรเวนว่าควรจะเพิ่มเนื้อหาเกี่ยวกับเรื่องพิธีกรรมมากกว่านี้ โรเวนก็เลยเตือนลีอาว่าพิธีกรรมพวกนั้นมันน่ากลัว และอย่าหมกมุ่นกับมันให้มาก ก่อนที่โรเวนจะจัดการเซ็นหนังสือกับลีอาหลังออกมาจากงานแล้วลีอากับพวกเพื่อนๆได้มานั่งดื่มเบียร์กัน ก่อนที่แอรอนจะอาสาขับมาส่งลีอาเหมือนเดิม เมื่อลีอาเข้าไปในบ้าน เธอก็ได้พบกับแม่ของเธอที่เอาแต่เมา แม่ได้บอกข่าวร้ายกับลีอาว่า เธอจะขายบ้านหลังนี้ซะ และจะเอาเงินที่ได้ไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ สิ้นเดือนนี้พวกเราต้องย้ายออก ลีอาที่ได้ยินแบบนั้นก็เข้ามาภายในห้อง จากนั้นเธอก็ร้องไห้ระบายความอัดอั้นตันใจ ในเช้าวันต่อมาแม่ได้ไปเตรียมอาหารกับลีอา แล้วบอกกับลูกสาวว่า ตอนเย็นวันนี้เธอจะไปรับ แล้วพวกเราจะไปดูบ้านใหม่พร้อมกัน หลังจากที่แม่ออกไปทำงานแล้วลีอาได้แอบเข้ามาภายในห้องของแม่ เธอมุดเข้าไปที่ใต้เตียง แล้วหยิบรูปครอบครัวที่เธอถ่ายคู่กับพ่อทำให้เราได้รู้ความจริงว่าทั้งลีอาและแม่นั้น เพิ่งจะสูญเสียเสาหลักของครอบครัวไป ที่ภายในโรงเรียนลีอาได้เล่าเรื่องราวให้เจนิสแอรอน และรวมไปถึงร็อบฟัง ว่าเธอจำเป็นต้องย้ายบ้านสิ้นเดือนนี้ และอาจจะถึงขั้นต้องย้ายโรงเรียนด้วย หลังจากที่แม่เลิกงานแล้ว แม่ได้มารับตัวลีอาให้ไปดูบ้านพร้อมกัน โดยที่บ้านหลังใหม่ของพวกเขานั้นอยู่ชานเมือง และอยู่ห่างไกลจากชุมชนพอสมควรลีอาได้ลองเดินสำรวจไปรอบๆบริเวณบ้าน แต่เธอก็ไม่พบใครอยู่ในละแวกนั้น ทุกพื้นที่มีแต่ป่า ในเช้าวันต่อมาแม่ได้จัดการจ้างวานพนักงานขนของให้มาทำการย้ายบ้านของพวกเขา ก่อนที่แม่กับลีอาจะตามเข้ามาอาศัยอยู่ ในเช้าวันต่อมาแม่ได้ขับรถไปส่งลีอาที่โรงเรียน ก่อนที่แม่จะบอกกับลีอาว่าช่วงวันหยุดเสาร์อาทิตย์นี้พวกเราจะไปเที่ยวกัน ลีอาก็เลยบอกว่าคงไม่ได้หรอก เพราะเธอมีนัดกับเพื่อนๆแล้ว แม่ก็เลยถามลีอาว่าจะไปทำไม อีกเดี๋ยวเดียวลีอาก็จะได้ย้ายโรงเรียนแล้ว ลีอาก็เลยบอกแม่ของเธอว่าเธอไม่อยากย้ายโรงเรียน เธอบอกให้แม่พาเธอไปสอบใบขับขี่ แล้วหลังจากนี้เธอจะเดินทางไปที่โรงเรียนด้วยตัวเอง แม่ก็เลยบอกลีอาว่าเก็บเงินซื้อรถให้ได้ก่อนนะลูก ยังไงซะหมดเทอมนี้ลีอาจะต้องย้ายโรงเรียน เพราะแม่ไปส่งเธอแบบนี้ทุกวันไม่ไหว ลีอาที่โกรธแม่ถึงกับนั่งนิ่ง และไม่ยอมพูดยอมจากับแม่ไปจนถึงโรงเรียน ภาพที่ตัดมาที่โรงเรียน แอรอนได้เข้ามาบอกกับลีอาว่าตกเย็นพวกเรามีนัดเจอกัน หลังจากที่พวกนักเรียนเลิกเรียนแล้ว ทั้งแอรอน ร็อบ เจนนิส และรวมไปถึงลีอา ได้มารวมตัวกันเพื่อพูดคุยว่าเสาร์อาทิตย์นี้พวกเราจะไปที่ไหนดี ก่อนที่ลีอาจะพูดแทรกขึ้นมาว่า เธอคงไปกับพวกเขาไม่ได้แล้ว เพราะเธอมีธุระต้องไปกับแม่ หลังจากที่แม่ลีอามารับ ทุกคนก็พากันแยกย้าย ลีอาได้เดินมาขึ้นรถที่แม่จอดรอ ด้วยใบหน้าที่บึ้งตึง เธอเริ่มโกรธและเกลียดแม่มากขึ้นเรื่อยๆ หลังจากที่มาถึงที่บ้าน ทั้งสองคนก็ได้ทะเลาะกันยกใหญ่ แม่ได้ต่อว่าลีอาที่มีปฏิกิริยาต่อต้านไม่เคารพแม่ แม่ได้สั่งให้ลีอายื่นแขนออกมา และจะเอาเครื่องประดับบางอย่างออกจากแขนของลีอา แม่ได้ด่าลีอาว่าตั้งแต่พ่อเราตายไปลีอาก็เอาแต่หมกมุ่นอยู่กับเพื่อนๆ และเข้าลัทธิบ้าบออะไรนั่น ลีอาก็เลยเถียงว่าเป็นเพราะว่าเธอมีเพื่อน เธอจึงผ่านพ้นความโศกเศร้ามาได้ ไม่ใช่แม่ที่เอาแต่จมดิ่งกับความโศกเศร้า จนไม่สนใจอะไรทั้งนั้น หลังจากนั้นลีอาก็วิ่งหนีออกจากบ้านไป เธอได้หนีเข้าไปในป่าเพื่อระบายความอัดอั้น ก่อนที่ลีอาจะคิดอะไรบางอย่างขึ้นมาได้ เธอได้เดินกลับเข้ามาภายในบ้าน แล้วเดินตรงไปที่กล่องเก็บหนังสือของเธอ ลีอาได้จดคาถาบางอย่างลงไปในกระดาษ จากนั้นเธอก็หยิบมีด เชือกแดง นม พร้อมกับเส้นผมของแม่ที่ได้มาจากแปรงหวีผม ลีอาได้เดินกลับเข้าไปในป่าอีกครั้ง เธอได้นำอุปกรณ์ทั้งหมดที่เธอเตรียมมา เพื่อประกอบพิธีกรรมมนต์ดำเล่นคุณไสยใส่แม่ เธอได้สวดคาถาเรียก Pyewacket ก่อนที่จะจัดการกรีดแขนของตัวเอง โดยให้เลือดไหลลงไปในถ้วยที่ภายในนั้นมีนมอยู่ ลีอาได้ใช้มีดจัดการขุดดิน จากนั้นเธอก็เอาเส้นผมของแม่วางลงไป และเทนมที่ผสมกับเลือด พร้อมกับหย่อนเชือกแดงลงไปในหลุมด้วย หลังจากที่ลีอากลบหลุมเสร็จแล้ว เธอก็ได้เรียกชื่อ Pyewacket แล้วใช้ก้อนหินเคาะไปที่ต้นไม้3ครั้ง จากนั้นลีอาก็เดินกลับบ้านไป เธอได้เดินตรงไปที่ห้องน้ำเพื่อทำความสะอาดเลือด ก่อนที่จะมานั่งกินข้าวเย็นกับแม่ แม่ที่เห็นว่าแขนของลูกสาวมีเลือดไหล เธอจึงได้ทำแผลให้กับลีอา แล้วถามกับลูกสาวว่าไปโดนอะไรมา ลีอาก็เลยบอกแม่ว่ามันเป็นแค่อุบัติเหตุ แม่ได้พูดขอโทษลีอาที่ใช้อารมณ์กับเธอ ในเช้าวันต่อมาที่เป็นวันหยุด แม่ได้พาตัวลีอาไปที่ร้าน gift shop แม่ได้บอกกับลีอาว่าเธอจะหางานทำเพิ่ม เพื่อหารายได้มาเพิ่มเติมในส่วนของพ่อ ระหว่างที่พวกเขากำลังเดินทางกลับ แม่ก็ได้ถูกรถคันหนึ่งที่ขับสวนเลน พุ่งเข้ามาใส่รถของเธอ เธอจึงได้หักรถจนตกข้างทาง โชคยังดีที่แม่ไม่เป็นอะไรมาก แต่มันก็ทำให้แม่นึกถึงเหตุการณ์หนึ่ง มันเป็นเหตุการณ์ในวันที่ลีอาเกิด รู้ไหมว่าพ่อของลีอาต้องขับรถมาตั้ง 13 ชั่วโมง เพื่อที่จะได้เห็นหน้าลูกสาวเป็นคนแรก เมื่อพ่อเดินทางมาถึง พ่อก็พุ่งตัวเข้ามาหาลีอาทันที คำพูดคำแรกของเขา คือการบอกว่าลีอาเป็นสิ่งที่วิเศษที่สุดสำหรับพวกเรา แม่ขอโทษลีอาที่เข้มงวดกับเธอมากไป ทั้งๆที่เธออยู่ในช่วงวัยรุ่น หลังจากที่ลีอากลับมาที่ห้องนอนแล้ว เธอก็ได้ยินเสียงประหลาดคล้ายกับคนเดินอยู่บนหลังคาทำให้ลีอาตกใจมาก เธอจึงได้รีบไปเรียกแม่ แล้วบอกกับแม่ว่ามีใครก็ไม่รู้อยู่ที่ห้องใต้หลังคาของเรา แม่จึงได้ขึ้นไปสำรวจที่ห้องใต้หลังคา แต่ทว่าเธอก็ไม่พบอะไร ในเช้าวันต่อมาทั้งแม่กับลีอาได้ช่วยกันทำความสะอาดบ้านจนค่ำ ลีอาได้รีบเข้านอนด้วยความอ่อนเพลีย ก่อนที่จะมีเงาบางอย่างมาปรากฏตรงหน้าของเธอ ลีอาได้สะดุ้งตัวตื่นขึ้นที่นอกบ้าน ในสภาพร่างกายของเธอที่เต็มไปด้วยเลือด ในเช้าวันต่อมาที่โรงเรียน ลีอาจะได้เอาเรื่องนี้ไปเล่าให้เพื่อนๆฟัง ทั้งเรื่องที่เธอทำคุณไสยใส่แม่ และเหตุการณ์ประหลาดๆที่เกิดขึ้นเมื่อคืน เจนี่จะได้บอกกับลีอาว่าเธอไม่เชื่อ วันนี้เธอจะขอไปค้างที่บ้านของลีอาเพื่อพิสูจน์ความจริงของสิ่งที่เกิดขึ้น หลังจากที่เลิกเรียนแล้วลีอาได้พาตัวเจนิสเดินไปที่รถ ก่อนที่เธอจะถามกับแม่ว่าให้เจนิสนอนค้างที่บ้านเราได้ไหม แม่ก็เลยถามเจนิสว่าเธอขอพ่อและแม่ของเธอแล้วหรือยัง เจนิสก็เลยโกหกไปว่าเธอขอเรียบร้อยแล้ว หลังจากนั้นทุกคนก็มุ่งหน้ากลับมายังบ้าน ทั้ง3คนได้พากันกินข้าวร่วมกัน ก่อนที่ลีอากับเจนิสจะออกมายืนสูบบุหรี่ เจนิสได้บอกให้ลีอาพาไปที่ป่า ที่ลีอาทำคุณไสยใส่แม่ ลีอาก็เลยบอกว่าเธอทำไม่ได้หรอก เพราะมันทำให้เธอจิตตก แต่เจนิสก็บอกว่าถ้าอยากให้เราเชื่อเธอต้องพิสูจน์ ลีอาที่ทนเสียงรบเร้าไม่ไหว เธอจึงได้พาตัวเจนิสเดินทางเข้าไปในป่า จนทำให้เจนิสถึงกับพูดออกมาว่าที่นี่มันน่ากลัวจริงๆ แต่แล้วเจนิสก็มีอาการเหมือนถูกผีสิง เธอเดินตรงเข้าไปในป่า โดยที่มีลีอาพยายามตะโกนเรียกเธอเอาไว้ เมื่อเจนิสไม่ยอมหยุดลีอาจึงพูดขึ้นมาว่า ถ้าเธอไม่ยอมหยุดฉันจะกลับบ้านแล้ว เจนิสจึงรีบพูดขึ้นมาว่า ฉันก็แค่แกล้งเธอเล่น เมื่อทั้งคู่ออกมาจากป่าแล้ว เจนิสได้ขอโทษลีอาที่แกล้งเธอ จากนั้นทั้งคู่ก็แยกย้ายไปเข้านอน ลีอาได้เข้าไปนอนในห้องนอนของตัวเอง ส่วนเจนิสจะอาสานอนในห้องรับแขก ในเช้าวันต่อมาแม่ได้เข้ามาปลุกลีอาว่าเธอไม่พบตัวเจนิสเลย ทั้งแม่กับลีอาจึงได้พยายามตามหาตัวของเจนิส ลีอาพยายามขึ้นไปหาที่ห้องใต้หลังคา ก่อนที่แม่จะตะโกนเรียกเธอ แล้วชี้ให้ลีอาดูเจนิสที่ได้เข้าไปนั่งอยู่ในรถเรียบร้อยแล้ว สภาพของเธอนั้นดูหวาดกลัวมากๆ เธอได้บอกกับลีอาว่าพาเธอกลับบ้านที เธอไม่อยากอยู่ที่นี่อีกต่อไปแล้ว แม่จึงได้คว้ากุญแจรถและพาตัวเจนิสไปส่งที่บ้าน ภาพได้ตัดมาที่โรงเรียนอีกครั้ง วันนี้เจนิสไม่ยอมมาโรงเรียน ลีอาจะได้ส่งข้อความไปหาเธอ เพื่อสอบถามอาการว่าเธอเป็นยังไงบ้าง หลังจากที่เลิกเรียนแล้ว แม่ได้มารับตัวลีอาที่โรงเรียน และได้โทรไปหาแม่ของเจนิสเพื่อสอบถามอาการ แม่ของเจนิสก็เลยอธิบายว่า ตอนนี้ลูกสาวของเธอนั้นไม่ออกมาจากห้องเลย แถมยังไม่ยอมกินอะไรอีกด้วย ลีอาก็เลยบอกให้แม่ฟังว่าเจนิสไม่ยอมตอบข้อความของเธอ จึงทำให้ทั้งคู่รู้สึกเป็นห่วงเจนิสเป็นอย่างมาก แม่ได้บอกข่าวดีกับลีอาว่าร้านที่แม่ไปสมัครงานเพิ่ม ตอนที่เขารับแม่ทำงานแล้ว แม่อาจจะมีเวลากวนลูกน้อยลง ก่อนที่แม่จะถามกับลีอาว่าหนูอยู่คนเดียวได้ไหม ลีอาก็เลยบอกแม่ว่าเธออยู่ได้สบายมาก เมื่อกลับมาถึงบ้านแล้วลีอาได้หยิบหนังสือไสยศาสตร์มนต์ดำเพื่อหาช่องทางการติดต่อผู้เขียน ก่อนที่ลีอานั้นจะส่งอีเมลไปหาโลแวนโดฟผู้แต่งหนังสือเล่มนี้ เพื่อขอร้องให้เขาช่วย ในเช้าวันต่อมาที่โรงเรียน แอรอนได้ถามกับลีอาว่าเกิดอะไรขึ้นกับเจนิส เธอไม่มาโรงเรียนอีกเลยตั้งแต่วันนั้น ลีอาก็เลยบอกแอรอนว่าเธอเองก็ไม่รู้เหมือนกัน และเธอขอตัวไปทำธุระก่อน ลีอาได้เข้ามานั่งอยู่ในห้าง และจัดการเปิดวิดีโอที่โรแวนโดฟส่งมาให้เธอ โรแวนโดฟได้อธิบายว่าวิญญาณร้ายที่เรียกว่า Pyewacket นั้น มันจะมาได้ในหลายรูปแบบ มันชั่วร้ายและไม่ปราณี ทุกคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องจะต้องตาย ลีอาเป็นคนเรียกมันขึ้นมา และเธอจะต้องแก้ไขมันด้วยตัวเองเท่านั้น เธอต้องกลับไปที่สถานที่เดิม เพื่อทำพิธีกรรมถอนคุณไสยก่อนหน้าที่แม่ของเธอจะถูกฆ่าตายจำเอาไว้แค่ว่า Pyewacket นั้น มันจะมาปรากฏตัวได้ในหลายรูปแบบ จงอย่าเชื่อมั่นในสิ่งที่ตัวเองเห็น หลังจากนั้นลีอาก็ได้นั่งรถบัสกลับบ้าน เมื่อเธอมาถึงที่บ้านแล้ว เธอก็ได้เตรียมอุปกรณ์ทุกอย่าง และเดินกลับเข้าไปภายในป่า ลีอาได้ทำพิธีกรรมย้อนกลับ โดยเริ่มจากการใช้หินก้อนต้นไม้3ครั้ง แต่ในระหว่างนั้นสายตาของเธอก็เหลือบไปเห็นอะไรบางอย่าง ลีอาได้มองเห็นศพแม่ของตัวเองที่ถูกฆ่าตาย เธอจึงรีบโทรไปแจ้งตำรวจว่าแม่ของเธอเสียชีวิตไปแล้ว ลีอาได้รีบมุ่งหน้ากลับบ้านทันที แต่ตลอดเส้นทางที่เธอเดินกลับไป ก็มีเสียงอะไรบางอย่างตะโกนเรียกชื่อของเธอ ตำรวจที่อยู่ปลายสายได้ถามเธอว่านั่นเสียงใครที่เรียกลีอา ลีอาก็เลยบอกตำรวจว่าเธอก็ไม่รู้เหมือนกัน ตำรวจก็เลยบอกเธอว่าให้เขามาพูดสาย จากนั้นลีอาก็กดสายทิ้งไป ลีอาได้เดินทางกลับมาที่บ้าน แล้วโทรตามแอรอนให้รีบมาช่วย แต่แอรอนก็บอกเธอว่าตอนนี้รถของเขาเสีย แต่เดี๋ยวเขาจะพยายามซ่อมมัน ลีอาได้มองดูบ้านของเธอ จากนั้นก็เดินไปที่กระจก เธอมองเห็นแม่ของตัวเองที่ยืนอยู่ภายในบ้าน แม่ได้ตะโกนเรียกลีอาให้เข้ามาภายในบ้าน ก่อนที่จะถามลูกสาวว่าเธอไปไหนมา ลีอาก็บอกแม่ว่าเธอแค่ไปเดินเล่น แม่ได้เหลือบไปเห็นมีดที่ลีอาถือมา จึงได้ถามลีอาว่าถ้าไปเดินเล่นจริงทำไมต้องพกมีดไปด้วย แม่ได้บอกให้ลีอาเอามีดไปเก็บซะ ลีอาจึงได้เดินเข้าไปในห้อง จากนั้นเธอก็ล็อกประตูขังตัวเองเอาไว้ แม่ได้เดินตามลีอามา และพยายามบอกให้ลูกสาวเปิดประตูให้ แต่ลีอาก็ไม่ยอมเปิด เธอได้หยิบโคมไฟฟาดไปที่กระจกหน้าต่าง ก่อนที่แม่จะพังประตูเข้ามา แต่ทว่าสิ่งที่โผล่หน้าเข้ามานั้นไม่ใช่แม่ กลับเป็นดวงวิญญาณผีร้ายที่เรียกว่า Pyewacket ลีอาได้กระโดดลงมาจากหน้าต่าง แล้วรีบหนีมาซ่อนตัว Pyewacket ได้พยายามมองหาลีอา ลีอาจะได้วิ่งกลับเข้ามาภายในบ้าน จากนั้นเธอก็หนีไปซ่อนตัวที่ห้องใต้หลังคา อีกสักพักหนึ่งแม่ก็ได้โผล่ออกมา แล้วบอกกับลีอาว่าเอามีดมาให้แม่เถอะลูก ลีอาจะได้เอามีดยื่นให้แม่ แล้วกลับไปขังตัวเองในห้องนอน ลีอาได้คว้าเอาเศษกระจกที่เธอทำแตก มาจากการตัดสายยางออก จากนั้นก็เอาสายยางไปดูดน้ำมันจากรถของแม่ ลีอาได้เดินเข้าไปในห้องนอนของแม่ แล้วใช้น้ำมันราดไปที่ตัวของแม่ จากนั้นเธอก็จุดไฟเผาแม่ทั้งเป็น ทางด้านของแอรอนที่ขับรถมาถึงพอดี เขารีบลงมาจากรถแล้วเห็นบ้านของลีอาที่กำลังถูกไฟไหม้ แอรอนพยายามตะโกนเรียกลีอา และได้เห็นลีอาที่นอนสลบอยู่นอกบ้าน แอรอนจึงได้เข้าไปช่วยเหลือเธอเอาไว้ ภาพจึงได้ตัดกลับมาที่สถานีตำรวจ นักสืบได้เปิดข้อความที่บันทึกเอาไว้ในโทรศัพท์ให้ลีอาฟัง โดยที่มันเป็นเสียงของลีอาที่โทรไปแจ้งตำรวจ หลังจากนั้นนักสืบก็บอกกับลีอาว่า พวกเราไม่พบศพแม่ของลีอาที่ในป่า แต่เราเจอศพของเธอในบ้านที่ถูกเพลิงไหม้ ตำรวจที่ถามลีอาว่า คุณใช่ไหมที่จุดไฟเผาบ้านของตัวเอง ลีอาไม่ยอมตอบอะไรเอาแต่ส่ายหน้า ก่อนที่นักสืบจะพูดขึ้นมาว่า บอกผมใหม่สิว่าใครฆ่าแม่ของคุณ ก็เป็นอันจบภาพยนตร์เรื่องนี้ครับสำหรับผีหรือปีศาจที่เรียกว่า Pyewacket นั้นแท้จริงแล้วมันคือปีศาจตามตำนานโบราณของชาวอังกฤษ ซึ่งปีศาจตนนี้นั้นจะพิเศษกว่าตนอื่นๆ คือคนที่บูชามันนั้นไม่ใช่แค่มนุษย์ธรรมดาทั่วไป แต่จะเป็นพวกแม่มดทั้งหลาย และรวมไปถึงพวกที่คลั่งไคล้คุณไสยมนต์ดำ พวกเขาจะทำพิธีกรรมขอร้องพลังจาก Pyewacket หรือทำการสาปแช่งคนที่ตัวเองเกลียด โดยที่ Pyewacket นั้นจะเรียกค่าตอบแทน เป็นดวงวิญญาณหรือเลือดสดๆ ไม่มีอะไรที่หยุด Pyewacket ได้ จนกว่าคำขอจะสำเร็จผล ที่ผมพูดถึงเนี่ยเป็นตำนานนะครับ หากแต่ว่าเรื่องจริงอาจจะโหดร้ายยิ่งกว่านั้น เพราะสิ่งที่เกิดขึ้นกับลีอา มันอาจจะไม่ใช่ฝีมือของ Pyewacket Pyewacket นั้นไม่ได้ฆ่าแม่ของลีอา เพราะพวกตำรวจไม่ได้เจอศพของเธอในป่า แต่เธอตายอยู่ในบ้านเพราะถูกไฟคลอก ลีอานั้นหลอนว่าแม่เป็น Pyewacket จึงได้ทำการจุดไฟเผาแม่ทั้งเป็น ลีอาที่มัวแต่หมกมุ่นอยู่กับคุณไสยมนต์ดำ ตั้งแต่ตอนที่พ่อของเธอจากไป เธอรู้สึกเกลียดแม่ที่เอาแต่เมาหัวราน้ำ และอาจจะจินตนาการทุกอย่างขึ้นมาเอง เธอคิดว่า Pyewacket มีตัวตนอยู่จริง ๆ และพลั้งมือฆ่าแม่โดยที่ไม่รู้ตัว ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคลิปเล่าภาพยนตร์เรื่อง Pyewacket